ครับเป็นงานเลี้ยงบรรยากาศสบายๆอบอุ่นและเป็นกันเอง และจะมีการแสดงความยินดีหลากหลายวาระและโอกาสด้วยกันทีเดียวครับ
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาครับหอการค้าจังหวัดนครพนมเนี่ยเราทำงานทั้งหมด 3 ด้านภายใต้คอนเซปต์ Connect the Dot นะครับด้านแรกเนี่ยเป็นด้านการกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้านที่ 2 เป็นสาธารณประโยชน์นะครับและด้านที่3เนี่ยเป็นงานเชิงนโยบายนะครับเราก็เลยพอเราได้ target ได้เรื่องที่พูดว่าชม3ที่สุดแล้วก็เลยเป็นนครพนมที่มีสโลแกนที่ภาคเอกชนขออนุญาตนำเสนอต่อภาครัฐนะครับว่านครพนม Restiantion สู่เมืองหลักแห่งการพักผ่อนนะครับซึ่งเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์จากสโลแกนเดิมที่เราพูดถึง 3 ที่สุด เรา จะได้รับการสนับสนุนงบประมาณโดยการนำของท่านมณพรเจริญศรีและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมปัจจุบันนะครับ เรื่องของการยกระดับเทศกาลไหลเรือไฟ ยกระดับเป็นเทศกาลไหลเรือไฟโลก ก็ขออนุญาตนำเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับนครพนม Restiantion ครับสู่เมืองหลักแห่งการพักผ่อนครับขอบคุณครับ
ครับผมเสียงปรบมือให้กับคุณธนพัต ทีฆธนานนท์อีกครั้งหนึ่งครับ
ใน4 ปีที่ผ่านมา ถือว่า ธนพัฒน์นะครับหรือประธานวิกได้ขับเคลื่อน จังหวัด อย่างดีเยี่ยม น่าชมเชยนะครับ และสิ่งที่ผมประทับใจมากสุดคือผลงานสำคัญที่ท่านได้ ผลักดันเมื่อกี้นะครับ คือนครพนมจากเมืองรองสู่เมืองหลัก ครับใน10 เมือง ซึ่งถือว่าเป็นงานชิ้นโบแดงของหอการค้า ในช่วงที่ท่านผู้ว่าวันชัยอยู่นะครับก็ถือว่าเป็น ผลงานสำคัญนะครับ ผมเชื่อว่าความหวังของพวกเราคงเห็นว่า สำเร็จแน่นอนนะครับผมเองก็ขอให้กำลังใจ และขอให้พรให้การเคลือบจังหวัดในครั้งต่อไปประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนสวัสดีครับ
4 3 2 1 ยื่นโลโก้เลยครับเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ และนี่คือการส่งมอบงานเป็นที่เรียบร้อย ท่านประธานคนใหม่ทั้งสองฝ่ายนะฮะผมขออนุญาตชูป้ายขึ้นสูงๆเลยครับประธานหอการค้าจังหวัดนครพนมและประธาน YEC หอการค้านครพนม คุณปรัชดาตั้งอุปละห้างหุ้นส่วนจำกัดโพนแก้วขนส่งสนับสนุน 500,000 บาทครับ
ดิฉันปรัชดาตั้งอุประ ประธานหอการค้าคนใหม่ป้ายแดง สดๆร้อนๆค่ะเมื่อบ่ายนี้เอง <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็จะสานต่องานใหม่ของหอการค้าไทยซึ่ง จังหวัดนครพนมเราเคยทำมาได้แล้ว แล้วก็ทำสำเร็จมาแล้ว ในการจัดหอการค้าครบรอบ 90 ปี เราเป็นจังหวัดเล็กแต่เราใจใหญ่ค่ะ ก็เสนอตัวขอจัดงาน หอการค้าแห่งประเทศไทย ที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ก็ขอ แสดงความดีกับ ท่านประธานหอการค้าคนใหม่ไว้ในโอกาสนี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านประธานกับคณะกรรมการนะและพร้อม ในนามของจังหวัดเนี่ยพร้อมที่จะขับเคลื่อนทำงานไปร่วมกับ หอการค้านะครับ ก็เป้าหมายด้วยกันคือ ถ้า รักนครพนมร่วมสร้างนครพนมไปด้วยกันครับขอบคุณครับ